ได้เจกันดอกไม้มาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะจ๊ะ เราไปเอฟของมาค่ะ
So I took off
เป็นเจกันนะคะ
and I well, no, I was
อันนี้เอฟมาแล้ว นี่เจกันนี้เพิ่งมาเมื่อวานค่ะ
But I fifteen
ข้างในก็จะเป็น
grab that drop truck
แก้วนะคะ แบบนี้ ค่ะ
wanted to make sure that we took care of it.
เดี๋ยวเรามาดูวัน นี้กัน
In two payments like that to take care of the bump.
ค่ะ เป็นแก้วเหมือนกันค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
Took care of the number one present.
เปิดกล่องจ้า
Really?
นี่นะคะ
Here, the same thing the whole
ขอแกะก่อน
That's what I like you to
ร้านค้าแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ หนาแน่นมากเลยนะคะ
If
เพราะว่าเราสั่งเจกันไปเป็นแบบแก้วค่ะ เสียวตกแตกมากเลย ค่อยๆแกะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแตกค่ะ ร้านแพ็คมาอย่างหนาแน่นเลยนะคะ ห่อกันกระแทกมาอย่างดี นี่ค่ะ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาแบบไหน เต้นเต้นเต้นโอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำ จัดดอกไม้ใส่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเรา เดี๋ยวเราไปใส่น้ำทั้งสองกันสองอันเลยนะคะ เจกันนะคะ เราใส่น้ำมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใส่มาแล้ว เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้จ้า แล้วก็มาจัดเจกันกันค่ะ เอาดอกไม้ใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะแบ่งกันใส่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะที่เป็นแก้วค่ะ
Jesse.
เราก็จะไปไว้ตกแต่งกันในบ้านนะคะ
That's my one habit.
นี่ค่ะ
Your dad's.
เรายังไม่ได้ไปซื้อดอกไม้มาใหม่เลยค่ะ อันนี้ดอกไม้ที่น้องเจสสิก้าได้มาจากปัจฉิมนะคะ เมื่อวันก่อนค่ะ เราก็มาใส่ใจกันไว้แล้ว
Fine. Are you?
นี่ค่ะ
Want to talk about it? You said you had some sort of trouble or something. You got something on?
She sued me up in Saint Louis. It's funny. She's Jesse, just because she left doesn't mean she stopped caring.
นี่ค่ะ เจกัน
Separated or not, she lost her husband.
นี่นะคะ อันนี้ ค่ะสวยไหมคะทุกคน
She
อันนี้ก็น่ารักค่ะ น่ารักไหมคะ นี่จ้า เจกันน่ารักมากเลยค่ะ ที่กลับนะคะที่เราสั่งมาในในแอปนะคะ นี่จ้า สวยงาม น่ารักมากเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ เจกันก็สวยน่ารักค่ะ สวยงามทั้งสองอันเลยนะคะ สวยมากจ้า ชอบด้วยค่ะ ดูไหมคะ สวย อันนี้เป็น น่าจะเป็นเหล็กอะค่ะ แต่เหล็กไม่สีทองมากนะคะ
I I live here. My
แต่แก้วข้างในนะคะจะบางมากเลยค่ะแต่อันนี้นะจะหนา
You're the one
จะหนาหน่อยนะคะ อันนี้จะหนากว่านะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูนะคะในแอปนะคะ ในแอปสีฟ้าค่ะ สีฟ้าสี
What about
ม่วงเลยล่ะค่ะ
Why can't I do
งั้นวันนี้ขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ มารีวิวเจกันค่ะ ให้ดูนะคะ ว่าน่ารักไหมคะ คลาสสิกดีค่ะ
Apartment above a
ทันสมัยนะคะ
Look, Mom,
บ๊ายบาย
why can't I do what I want for
จะไปตกแต่งมุมไหนของบ้านก็สวยนะคะ เจกันน่ารักน่ารักค่ะ คลาสสิกแล้วก็ทันสมัยนะคะ ใส่ดอกไม้ได้หลายแบบค่ะ นี่จ้าสวยๆน่ารักเลยค่ะ